อันนี้ผมเรียกว่าความจริงไม่ต้องรีวิวต่อก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้ enjoy มากเลย <laughs> enjoy กับการใช้งานมันมากเลยอ่ะคือ มันให้ความรู้สึกแบบว่าที่เป็นสปริงแบบเดิมอ่ะน้อยมากแค่แบบช่วงต้นมากๆที่กดอ่ะโอ้โหแทบไม่มีเลยดีกว่าต่างมาจากเดิมเลยอ่ะนี่มันไม่ใช่แป้นเท้า Logitech แล้วอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้จะมา mod ตัวนี้กันนะ เราจะ mod แป้นเท้าของ Logitech ครับผมด้วย mod ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็น mod ตัวคันเร่งเบรกคลัตช์ของ GGK นะครับแต่ที่ผมจะ mod เนี่ยผมจะ mod แค่ตัวเบรกอย่างเดียวก่อน ก็คือตัวนี้นะผมจะใส่ตัวนี้ ผมรู้สึกว่าคันเร่งคลัตช์เนี่ยผมก็ไม่ได้อยากจะ mod อะไรเนาะผมก็จะ mod แค่ตัวเบรกอย่างเดียวนะก็จะใส่ตัวนี้ครับผมไปในตัวนี้นะ ซึ่งวิธีการทำนะครับผมของแต่ละตัวเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะ ผมก็จะโชว์แค่ตัวเดียวคือตัวเบรกนะครับผมที่เหลือเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากจะไปใส่ตัว spacer นี้กันเนี่ย ก็ไปใส่กันเองได้เลยนะ โอเค เราไปดูกันดีเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ mod แบบว่าไม่เสียตังค์ด้วยนะ เพราะแบบนี้เนี่ยเราต้องจ่ายเงินใช่ไหมอันนี้มันคือของ GGK นะครับผม อันนี้ก็ไม่ได้เป็นของที่ฟรีนะ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนนะครับผมการทำให้ตัวเบรกตัวนี้ดีขึ้นได้แบบไม่เสียตังค์ด้วยนะ แล้วก็จะมีทั้ง2 option เลยว่ามีเสียตังค์กับไม่เสียตังค์ให้เทียบกันเลยนะ อย่างแรกนะครับผมที่เราต้องทำเนี่ยเราต้องเอาตัวแป้นเท้าออกมาก่อน ก็จะขันน็อตทั้งหมดครับ6ตัวนะ 1 2 3 4 5 6 6 ตัวนี้นะ แล้วเราก็จะถอดตัวแป้นนี้ออกมาได้แล้ว ผมขอบอกก่อนเลยครับว่าตัวแป้นเท้าของ Logitech เนี่ยเป็นจุดอ่อนของพวงมาลัย Logitech นะ เพราะงั้นการทำให้ตัวแป้นเบรกเนี่ยดีขึ้นเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่สามารถปรับปรุงประสบการณ์การใช้งานพวงมาลัยของ Logitech ได้ดีขึ้นมากๆนะครับ เป็น mod ที่คุ้มที่สุด ถ้าคุณจะลงทุนกับ Logitech นะครับผม จะเห็นได้ว่าตัวน็อตนะครับผมเขามีป้ายสีไว้ด้วยนะ เพราะงั้นเนี่ยผมไม่แนะนำนะสำหรับคนที่ประกันยังไม่หมดนะครับผม ให้ทำเฉพาะกับคนที่ประกันหมดแล้วเท่านั้นเนาะค่อยมา mod กันนะ ทนใช้ไปก่อนสักปีหนึ่งนะครับ พอออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เราวางไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาทุกแป้นแล้วเนาะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องยกตัวพลาสติกตัวนี้นะครับผมขึ้นมานะ ด้านหลังเราต้องถอดน็อตสีเงินออกมาให้หมดนะครับผมก็จะมีตรงนี้ครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับผมแล้วก็ 7 8 9 10 ตัวนะครับผมไปเริ่มถอดกันดีกว่า และนี้ก็คือน็อตทั้งหมดที่เราถอดออกมานะครับพอขันหมดทุกอันแล้วนะครับผมฝามันก็จะออกมาได้เนาะต้องระวังนะครับผมขันน็อต2ตัวนี้ออกมานะ ตอนนี้สายตัวนี้ก็จะเป็นอิสระนะครับผมไม่รั้งแล้วนะ เราก็จะพลิกกลับมาอีกฝั่งนะครับผมแล้วก็เอาฝาออกได้ เนี่ยครับ โอเค เอาฝาไปวางไว้ก่อนนะ ตอนนี้เราก็ต้องใช้หกเหลี่ยมนะครับผมขันออกมานะตัวนี้ออกมาเราก็จะสามารถถอดประกอบตัวสปริงข้างในแป้นเบรกตัวนี้ได้ละ ขอโทษถ้ามันดูแบบว่าสกปรกนะครับผมพอดีเจ้าของเก่าอันนี้เนี่ยเขาเลี้ยงแมวนะครับมันก็เลยมีขนแมวค่อนข้างเยอะอย่างนี้เลยนะใช้หกเหลี่ยมขันออกมานะ นี่นะเราก็ถอดโซ่สปริงออกมาได้แล้ว ขนเยอะหน่อยนะครับผมขนแมวนะเจ้าของเก่าเขาเลี้ยงแมวไว้นี่ ถอดมาข้างในเราก็จะเห็นว่ามันมีตัวเหมือนตัวยางนะครับผมใส่ไว้ตรงแป้นเบรกของเขาด้วยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนการ mod แบบไม่ฟรีๆไม่เสียตังค์ก่อนนะครับผม โดยการเสริมเจ้าตัวนี้ให้มันสูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะทำกันยังไงนะนี่คือยางที่อยู่ในตัวแป้นเบรกของ Logitech นะครับเวลาสปริงมันหดมาถึงตรงนี้เนี่ยเท้าเราก็จะยันกับตัวยางตัวนี้เนาะทำให้ได้ความรู้สึกเนินๆตอนที่ปลายเท้านะครับตอนที่เรากดเบรกลงไปลึกๆเนาะ ก็ตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นความหนืดที่โอเคนะ แต่ผมรู้สึกว่าช่วงระยะที่มันกดได้ของสปริงเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะไปหน่อยทีนี้ผมจะลดระยะนั้นโดยการใช้เจ้ายางลบครับ เราจะเอายางลบนะครับมาต่อให้ตรงเนี้ยหัวมันสูงขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะครับผม ก็เดี๋ยวมาตัดยางลบกันเลยนะ โอเคเราก็ได้ยางลบมาเรียบร้อยแล้วนะที่ขนาดก็พอๆกันกับ เจ้าตัวยางตัวนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องผูกมันเข้าไปด้วยกันนะครับผมส่วนใครที่อยากจะแบบว่าเพิ่มลดระดับความสูงนะครับผมก็ตัดเจ้าตัวข้างบนนี้เอาเนาะกินเนื้อมันจนกว่าจะได้ระดับที่โอเคนะแต่ยังไงเนี่ยผมจะลองใช้ ความสูงเต็มๆของมันไปก่อนนะครับผมต่อมาเราจะพันให้มันเป็นชิ้นเดียวกันนะก็คือใช้เทปพันสายไฟนะครับผมหรือจะใช้เทปอะไรก็ได้นะอย่างผมเนี่ยจะใช้เทปพันสายไฟนะครับผมพันเรานะ นี่แล้วเราก็จะได้ ยางแบบหนาขึ้นแล้วนะ นี่ เสร็จแล้วก็ไปใส่นะครับผมในอันเดิมนะ ทีนี้พอใส่กลับเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปจูนนะครับผมใน Logitech G Hub แล้วก็ในตัวเกมของเราด้วยนะเราจะกดลึกได้ไม่เท่าเดิมแล้วเราก็ต้องไปปรับในตัวเกมนะครับให้ระยะที่เรากดไปได้สุดที่เป็นระยะใหม่ตอนนี้คือ 100% นะครับ แล้วเราก็ใส่กลับไปเหมือนตอนที่เราถอดนะครับสำหรับคนที่มอดแบบฟรีๆแบบใช้ยางลบเนี่ยก็ ใช้ยางลบใส่ไปแบบตะกี้ที่บอกตะกี้เนาะสำหรับคนที่ใช้ตัวมอดของ GGK เนี่ยนะครับผมก็ทำอย่างนี้ครับ เอาสปริงนะครับผมใส่เข้าไปในลูกยางอันนี้เนาะ กดมันเข้าไปนะครับ ผมเข้าใจว่าพอสปริงนะครับผมถึงฐานตรงนี้นะก็คือสุดแล้วนะ พอตะกี้ที่ลองใส่ไปเนี่ย ตัวข้างล่างเขาก็จะมารับกับตัวนี้เนาะคิดว่าตัวนี้น่าจะสุดแล้วแหละแต่ถ้าผมใส่ผิดยังไงก็คอมเมนต์มาบอกด้านล่างด้วยนะแล้วก็ตัวยางเนี่ยครับผมไม่ใช้แล้วนะใส่ไม่ได้ละเดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้เข้าไปเลยแทนเนาะใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ ตอนใส่นะครับผมมันจะยากนิดนึงเนาะ เพราะว่ารูนะครับผมมันจะไม่ตรงนะไอ้ตัวนี้มันจะไปยันกับข้างหลังแล้วรูมันจะเลยนะวิธีการแก้ง่ายๆนะผมหากระดาษ A4 นะครับผม มาพับๆจนได้ขนาดนะแล้วก็ใส่ไปตรงนี้จนกว่ารูตรงนี้นะครับผมเอาให้ความหนาจนกว่ารูตรงนี้มันจะตรงนะเราจะได้ขันเข้าไปง่ายๆนะครับจะสังเกตได้ว่าตอนนี้รูตรงแล้วนะโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยผมแค่ลองไว้อย่างเดียวนะตอนนี้เราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเนาะสองอันนี้เนาะผมทำให้มันสวยขึ้นนิดนึงโดยการเอา เทปพันสายไฟนะครับผมมาหุ้มตัวกระดาษนี้ไว้เนาะเพราะว่าเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยตัวนี้มันก็ยังยันตัวกระดาษอยู่แล้วเราดึงกระดาษไม่ออกเพื่อความสวยงามมากขึ้นผมก็เลยเอาเทปพันสายไฟพันไปเลยนะครับผมก็เป็นสีดำเนาะแล้วก็ ตัว mod ตัวอื่นๆนะครับผมที่ใส่กับแป้นคันเร่งเบรกคลัตช์เนี่ยก็ ใครจะใส่นะครับผมวิธีการทำก็ถอดเหมือนอันนี้เลยนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าคันเร่งกับคลัตช์ผมก็ว่าไม่ได้อะไรมากนะครับผมก็รู้สึกไม่ได้อยากจะเปลี่ยนอะไรมันแต่อันนี้นะครับผมรู้สึกเลยว่า อย่างเงี้ยอยากได้แน่นๆแบบนี้นะครับตัวเบรกเป็นจุดอ่อนมากๆของแป้น Logitech นะครับผมประกอบก็เหมือนตอนถอดนะครับสำคัญนะครับผมอย่าลืมใส่น็อต2ตัวนี้ด้วยนะแล้วมันก็จะมีรางสายไฟอยู่นะครับผมก็เอาสายไฟกดๆๆเข้าไปในรางนี้นะ แล้วก็ประกอบได้ครับ แล้วก็ตัวยางตัวนี้นะครับผมก็ไปใส่ในซองซิปล็อกอะไรไว้ดีๆนะเก็บในกล่องนะครับผมอย่าให้หายนะแล้วก็ mod นี้นะครับผมสังเกตว่าเวลาเรากดเกือบสุดนะครับผมจะมีเสียงนิดนึงนะ นี่นะ เนี่ยมันจะมีเสียงนิดนึงตึกๆนะครับผมมันเป็นเสียงของสปริงนะครับผมที่กดลงไปตรง mod ของเราที่เป็นสีแดงนะมันจะมีร่องสปริงอยู่ใช่ไหมพอเรากดไปจนถึงแรงระดับหนึ่งเนี่ยตัวสปริงนะครับผมมันจะไปกระดกกระล่องนะครับผมเลยมีเสียงตึกๆนะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับมาจากตัว mod นะครับไม่ได้มีอะไรเสียนะ ความรู้สึกก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับผมถึงแม้จะมีเสียงก็ตามเนี่ยแต่ว่าความรู้สึกแป้นเท้าก็ยังหนืดขึ้นเรื่อยๆตามระยะที่เรากดลงไปเหมือนเดิมไม่มีความรู้สึกแบบตึกอะไรอย่างเงี้ยให้มันไปได้ง่ายๆอย่างเงี้ยไม่มีนะครับผมหนืดขึ้นเท่าเดิมตลอดนะเป็นปัญหาหนึ่งนะครับผมของ mod ตัวนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหาที่ใหญ่อะไรมากมายนะผมมองว่าเป็นปัญหาที่ปัญหาเล็กนะเทียบกับสิ่งที่เราได้จาก mod ตัวนี้ผมถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมจะ test เบรกนะตอนนี้ผมไม่ได้ปรับตั้งค่าอะไรใน Logitech G Hub เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดไป 100% นะกดสุดที่ กดสุดนี่นะครับผมก็ขึ้นถึงนะ ก็ขึ้นถึง 100% นะครับผมปรากฏว่าไม่ต้องแต่งไม่ต้องปรับตั้งค่าอะไรใน Logitech G Hub เลยนะครับก็สามารถกดได้ถึง 100% เหมือนเดิมนะเวลากด แบบว่าไม่แรงมากเนี่ยก็กดอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผมก็เป็น ระยะที่กำลังดีนะผมว่า
ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Assetto Corsa แล้วครับ เดี๋ยวเราจะไป test ตัวเบรกตัวใหม่ของเรากันนะ ก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่ามันสามารถกดได้ถึง 100% โดยที่ไม่ต้องปรับตั้งค่าอะไรเลยนะ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะต้องตั้งค่าใหม่ซะอีกนะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ดี อันนี้ผมชอบนะครับ เพราะมันจะได้ใช้เซ็นเซอร์ได้ละเอียดเท่าเดิมเลยนะ เพราะว่าถ้าเรากดไม่เต็มเนี่ย เราต้องมาเล่นในช่วงเลนที่มันลดน้อยลงนะ ก็ต้องบอกเลยครับว่าความรู้สึกเวลาเบรกเนี่ยถือว่าดีขึ้นมากเลย ดีขึ้นมากจน ผมตกใจเหมือนกันนะ เนี่ยความแข็งมันเริ่มแต่ช่วงแรกที่เรากดลงไปเลยครับ ผมเบรกช้าไปนิดนึงนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เปรียบที่ mod นะ อันนี้ driver error นะ ผมพลาดเองนะ เนี่ยฮะ ความรู้สึกมันตั้งแต่ ที่กดไปตั้งแต่ต้นเลยนะ ว่ามันหนืดนะ อย่างนี้ดีเลย ดีเลย ดีมากเลย Mod มันดีกว่าที่ผมคิดครับ มันดีกว่าที่คิดอะผมไม่ได้คิดว่ามันจะดีขนาดนี้บอกตรงๆนะ แล้วก็ความรู้สึกแบบเวลากดแล้วตึกก็ เรียกว่าพอมาขับจริงปรากฏว่าลืมไปเลย ไม่ได้สนใจไปเลยนะ ไม่ได้สนใจไปเลยอะ โอเคเลย ตอนแรกนึกว่าจะสังเกตได้ชัดเจนเวลาขับทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยจนน่ารำคาญไม่เลยนะ ไม่เลยนะ ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะ เวลาใส่หูฟังแล้วก็ขับรถแล้วเนี่ย แล้วก็เพ่งสมาธิกับเกมจริงเนี่ย บอกเลยว่าแทบไม่สังเกตละ แทบจะลืมไปเลยนะ เนี่ยนะ โอ้มันดีมากเลยทุกคน มันดีจริงๆ มัน โห เรียกว่าดียังไงดีอ่ะ มันดีมาก ดี ดี ดีจนผมคิดว่ามันดีมากกว่าแป้น T3PA ที่ใส่ Conical Brake แล้ว เพราะเวลาใส่ Conical Brake อะระยะ ที่กดได้อะมันน้อย แต่อันนี้ระยะที่กดได้มันยังค่อนข้างเยอะอยู่อะแล้วเราสามารถเล่นได้ละเอียด มาก ละเอียดกว่ามากนะ กลายเป็นว่าแป้นเท้าอันนี้เป็นแป้นเท้าที่ดีไปเลยนะ แต่ก็ยังไงก็ตามนะผมต้องบอกตรงว่ามันไม่สามารถสู้แป้นเท้าที่ 3PA ที่เป็น load cell ได้นะ บอกตรงนะ บอกตรง แต่ว่ามันดีมากๆแล้วอะมันดีมากจริงๆ อันเนี้ย mod เนี้ยดีมากจริง ไม่ชอบเลยอะ คือผมไม่คิดว่าผมจะชอบมันขนาดเนี้ย อันนี้คือเกินคาดละ อันนี้ผมเรียกว่าความจริงไม่ต้องรีวิวต่อก็ได้นะ แต่ว่าตอนนี้ enjoy มากเลย <laughs> enjoy กับการใช้งานมันมากเลยอ่ะ คือ มันให้ความรู้สึกแบบว่าที่เป็นสปริงแบบเดิมอ่ะน้อยมากแค่แบบช่วงต้นมากๆที่กดอ่ะโอ้โหแทบไม่มีเลยดีกว่า อย่างเงี้ย แล้วก็ โอ้โห ไม่กล้าจะ ยังไงดีอะบอกยังไงดีอะมัน เรียกว่า ต่างมาจากเดิมเลยอ่ะนี่มันไม่ใช่แป้นเท้า Logitech แล้วอ่ะ มันไม่ใช่เลยอ่ะ ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย นี่โอเคมาก คือผมลอง เอาไว้กับพื้นเนี่ยกดไปมันก็ไม่ได้เลื่อนนะ แต่ผมคิดว่าถ้าคุณมี Half Cockpit ดีกว่านะสำหรับคนที่จะ ใช้ตัวเบรก mod ตัวนี้นะ คุณควรมี Half Cockpit นะครับผม มี Half Cockpit ก็สบายละ ใช้งานได้ดีเลย แล้วก็เบรกเนี่ยมันดีกว่าที่ 3PA อีกตรงนึงด้วย เพราะว่าเวลาใส่ Conical Brake mod ใช่ป่ะ มันแข็งจนผมเนี่ยกดเข้าไปปรากฏว่าเก้าอี้ผมมันยกแทนไง เหมือนเราใช้แรงดันมากเกินไปละนะ จนเก้าอี้เรามันยกนะ ก็อันนี้ไม่เป็นนะ อันนี้ไม่เป็น แต่ก็ได้แรงเบรกที่ถือว่าจัดว่าโอเคมากๆเลยอะจัดว่าโอเคจริงๆอะผมมัวแต่พยายามกด test เบรกมาแล้วเนาะ ลายผมก็จะแปลกๆหน่อยนะทุกคน อย่าตกใจนะ ก็ต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่าไอ้ mod ตัวนี้เนี่ยเกินคาด เกินคาด เกินคาดจริง เกินคาดจริงนะครับ ก็แนะนำทุกคนเลยครับ แนะนำให้ทุกคนจริงนะ ให้ สำหรับคนที่มี Logitech และมี Half Cockpit นะครับ ก็ไปหามา หรือว่าถ้าไม่มี Half Cockpit นะครับผม แต่คุณเอากล่องอะไรมายันระหว่างตัวแป้นเท้ากับกำแพงได้เนี่ย แล้วทำให้ตัวแป้นเท้าคุณน่ะค่อนข้างอยู่นิ่งๆได้ ก็แนะนำเช่นกันนะ สำหรับคนที่เยอะกับโตนะ ถ้าทำแบบนั้นแล้วเนี่ย แนะนำมากๆนะครับซึ่งคุณก็ควรจะทำอยู่แล้วแหละนะ ไม่ว่าจะมีหรือไม่มี mod ตัวนี้คุณก็ควรจะทำนะครับผม แล้วก็ใส่ mod ตัวนี้เข้าไปก็จบเลย คุณได้เบรกแป้นเบรกเทพๆตัวหนึ่งได้เลยแหละ เนี่ย ผมไม่น่าเชื่อนะว่าแค่ mod ไม่กี่บาทมันจะ ทำให้มันดีขึ้นมากขนาดเนี้ย โอ้โห เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วอ่ะ นี่มันไม่ใช่แป้น Logitech แล้ว มันดีมากจริงๆทุกคน มันดีจัดๆเลยอ่ะ คือมันหนืดกำลังดี แล้วก็ range ที่มันกดได้ก็มากขึ้น เราสามารถเกลี่ยตัวแรงของแป้นเท้าที่เราเบรกไปได้ค่อนข้างเยอะ เยอะกว่า T3PA อีก ผมแนะนำมากๆเลยนะสำหรับคนที่ใช้ Logitech นะ เพราะว่าเฮ้ยมันดีจริงๆอ่ะ มันดี มันดี มันดีมากๆ เกินที่ผมคิดไปเยอะเลยครับ ตัว mod ตัวนี้นะ เพราะตัว mod ที่เป็นตัวที่เราใช้ยางลบเนี่ย มันก็จะมี range ที่ก่อนที่เราจะถึงตัวยางลบเนี่ย ให้มันเป็นสปริงอย่างเดียว ซึ่งมันก็อ่อนมาก แต่อันเนี้ยปรากฏว่าเหมือนเรากดกับตัวยางที่เราเป็นน็อตที่ใส่ไปเลย ตั้งแต่แรกเลยอะแล้วมันให้ความรู้สึกที่ดีมากๆเลยครับ เนี่ยครับ ผมสามารถ เกลี่ยได้แบบเกลี่ยเบรกได้แบบดีมากๆเลยอะ โอ้ ดีจัดเลย ดีมาก โอเค ถ้าใครสนใจตัวเบรกตัวนี้นะครับผมก็ไปซื้อกันได้ที่ร้าน GGK นะ ผมมองว่าเป็นตัว mod ตัวหนึ่งที่คุ้มมากๆเลย แต่ว่าเวลาถอดประกอบเนี่ยก็ระวังกันนิดนึงนะครับผม โอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ผมขอ โอ้โห เมามันกับไอตัวเบรกตัวนี้ในสนามช้างก่อนนะ โอเค ขอบคุณมากครับทุกคน กด Subscribe กันด้วยนะ สวัสดีครับ